คำว่าที่ท่านบอกว่าทำใจให้สบายสำเนียงของท่านมันยังปรากฏติดอยู่ในใจจนป่านนี้ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดให้โยมญาติโยมทั้งหลาย ได้ฟังได้แต่ว่าได้ยินคำว่าทำใจให้สบายเนี่ยในสำเนียงของท่านเนี่ย รู้สึกมัน จับใจแล้วมันทำให้ใจมันสบายไปตาม ยังไม่ทราบว่าจะถ่ายทอดคำพูดอันนี้
แม้ในเดือนมิถุนายนนี้จะมีพระชันษา 90 ปี แต่พระพลานามัยแข็งแรงทรงเคร่งครัดเรื่องการฉัน เน้นผักผลไม้ เนื้อปลา เน้นหลักที่ว่า ข้าวหนึ่งคำเคี้ยวนาน 36 ครั้ง ไม่เป็นภาระกับกระเพาะลำไส้ และพระองค์จะเดินจงกรมรอบพระอุโบสถทุกเช้ามืดทุกวันไม่เคยว่างเว้น นับเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ที่มีพระจริยวัตรที่งดงามและเพียบพร้อม อรวรรณ เผือกไทยสงฆ์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน